สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องคนบินโฟมนะครับผม วันนี้เราจะมาทำเครื่องร่อนนะครับ เครื่องร่อนตัวเล็กๆ พอดีบังเอิญที่ผมไปเล่นเครื่องบินกับเพื่อนๆด้วยกันเนี่ย ก็ไปเจอครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ เขามาเดินเล่นกัน แล้วเด็กลูกเขาเขาพาลูกมาครับ ก็มีความสนใจในเครื่องบินเล็ก แต่ผมคิดว่าเด็กก็ยังคงเล่นไม่ได้ เพราะว่าต้องฝึกฝน ก็เลยเลยลองทำเครื่องเครื่องร่อนให้เขาดูนะครับ ก็เห็นเขามีความสนใจ ก็สมัยก่อนเนี่ยผมตอนมันประถมเนี่ยผมก็นึกถึงตอนที่เราพับกระดาษเล่นกันนะครับ พับกระดาษเป็นเครื่องบิน แต่เดี๋ยวนี้คงหาไม่มีแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำให้เขาสักสองลำนะครับเขามีสองคนนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามเลยครับผม ครับเราก็จะใช้เศษโฟมที่เราทำเหลือจากเครื่องบินบังคับของเราครับ ก็มาออกแบบนะครับ ออกแบบเศษโฟมสองลำครับ ปีก ปีกเนี่ยผมจะใช้โฟมสามมิลนะครับ ความหนาสามมิลนะครับ เป็นเครื่องร่อนนะครับลำตัวก็ห้ามิลนะครับห้ามิลก็ลอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกขนาดอีกทีครับ เดี๋ยวตัดก่อนครับ เพราะว่าจะไม่เห็นลายเส้นนะครับ จะมีลายเส้นตัดออกมาเป็นตัวก่อนนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาดูความยาวลำตัวนะครับ ยาวลำตัวเนี่ยที่ผมกำหนดไว้ ก็อยู่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ เซนนะครับ สี่สิบสี่ เซนนะครับ ปีกกว้างนะครับ กว้าง เก้า เซนนะครับ ปีกกว้าง เก้า เซนนะครับ ความยาวปีกนะครับ ประมาณ สี่สิบสี่ เหมือนกัน จะเท่ากับตัวลำเลยนะครับ ก็รัด elevator ครับ ตัวนี้จะบินได้ก็เฉพาะตัวนี้ครับ ยี่สิบ เซนนะครับ กว้างประมาณ เจ็ด หรือ หก นะครับ ส่วน rudder เนี่ยยังไงก็ได้ครับ เพราะมันเป็นตัวทำให้ตรงหรือไม่ตรงก็คือตัวนี้นะครับ rudder นี่จะสูงอยู่ประมาณ เจ็ด เซนนะครับ ก็ลำตัวเนี่ยเมื่อกี้ผมแอบตัดไปละนิดนึงนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้เด็กตัดเองนะครับ เพราะมันคัตเตอร์เราต้องคมมากครับกรีดตรงนี้นะครับ ตรงที่เราจะใส่ปีกเนี่ย พยายามกรีดคมๆนะครับ ใช้คัตเตอร์ที่คมๆกรีดนะครับ มันจะเป็นร่อง แล้วก็กรีดลงไปประมาณนี้นะครับ elevator แผ่นหางนะครับทำเหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาตัดโฟมเลยครับ ครับเราก็จะได้งานประมาณนี้นะครับส่วนนี้นะครับผมจะ เป็นส่วนหัวนะครับ ผมจะใช้ลำละสามแผ่นนะครับ รวมกับ ลำละสามแผ่น อ่าครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับ ความกว้างมันเนี่ย คือเราต้องเผื่อโฟมห้ามิลไว้ด้วยนะครับเราจะติดไว้ด้านในนะครับ ก็ประมาณสองเซนครึ่งนะครับสองเซนครึ่ง สองเซนครึ่ง หลังจากเราเอาอย่างละห้ามิลเนี่ยมาประกบกันเป็นสิบห้าเซนแล้วเนี่ย เราก็จะไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เผลอๆจะไม่พอนะครับต้องใส่เข้าไปอีก ต้องเป็นห้าอันครับ ใช่ต้องเป็นห้าอัน เดี๋ยวนะครับตรงนี้อาจจะต้องแก้ไขนิดนึง แม่ผมอยากใส่โฟมหนึ่งนิ้วครับ เดี๋ยวน้ำหนักมันจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้อง balance หัวให้หนักด้วยนะครับเพื่อเครื่องร่อนนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวใช้กาวเอา ใช้กาวแปะเอาเปลืองกาวนิดนึงไม่เป็นไรครับ ส่วนลำตัวนะครับ ลำตัว นะครับ อีวีเตอร์นะครับ แผ่นหางระดับนะครับ แผ่นหางตั้งนะครับ rudder แล้วก็ปีกนะครับปีก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ ครับ ตัวลำก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขัดหัวกันหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ไปครับ ครับ ก่อนที่เราจะขัดนะครับ เราก็มาดูก่อนนะครับว่าเราจะด้านบนนะครับ ปีกนะครับ เราจะทำยังไง แล้วก็ใช้คัตเตอร์ช่วยหน่อยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ครับหัวแข็งทีเดียวนะครับ เวลาตกเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะครับ <laughs> โอเคครับ ทำแบบนี้สองอันเลยครับ ทีนี้เราก็ได้ตัวลำมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจาะช่องปีกกันนะครับประมาณนี้ครับ ทำสองลำเลยครับ ทีนี้เราจะมาใส่ อีวิเตอร์ดูก่อนนะครับ ครับ เราจะได้ อีวิเตอร์หลังนะครับ เล็งให้ตรงครับ เล็งให้ตรงนะครับ แล้วเรามาใส่ปีกครับก่อนที่จะใส่ปีกนะครับ ให้ดูโฟมนะครับ จะมีสองหน้านะครับ หน้าที่หยาบกับหน้าที่ละเอียดนะครับ เราเอาหน้าที่หยาบนะครับ ขึ้นด้านบนนะครับ ก็คือเราจะดัดโค้งนะครับ เราก็ค่อยๆบีบไป ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับทำสองข้างเลยครับ ครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ปลายปีกจะโค้งนะครับนิดนึงนะครับ นี่เราก็มาใส่เข้าตัวลำเลย เรียบร้อยครับ เครื่องร่อนนะครับเสร็จ เดี๋ยวติดสติกเกอร์ซะหน่อยนะครับไม่ต้องติดเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ร่อนนะครับ ก็ ครับเดี๋ยวเก็บงานนิดนึงครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดสติกเกอร์ กระจกให้นิดหน่อยนะครับติดมากไม่ได้เดี๋ยวไม่ร่อนไม่ร่อนขึ้นมาแล้วจะยุ่ง เดี๋ยวเรา ทำเสร็จแล้วสองลำนะครับมีทั้งหมดสองลำ ก็โอเคเลยครับ ร่อน ทดลองร่อนดูแล้วก็น่าจะดีเดี๋ยวเราไปให้เด็กกันครับที่สนามเลยนะครับผมว่าวันนี้เขาจะมาหรือเปล่าถ้ามาเราจะมอบให้เขาครับ ไปกันครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงสนามแล้วนะครับ ฝนตกนิดหน่อยนะครับก็รอจังหวะ ก็มีพี่คำรณมาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวรู้ว่าวันนี้น้องจะมาหรือเปล่าถ้าวันนี้น้องไม่มาเราเก็บไว้ให้วันอื่นก็ได้ครับ เฮ้ยร่อนดีครับ <laughs> อ่ะสนุกเขาเลยครับ ครับสรุปครับเครื่องร่อนเราก็ยังไม่ส่งให้น้องนะครับเพราะน้องคงไม่มาแน่วันนี้แล้วก็ฝนตกด้วยเดี๋ยวเราจะเล่นเครื่องบินกันต่อเลยนะครับก็ ยังไงแล้วนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องคนบินโฟมด้วยนะครับกดถูกใจนะครับ ฝากกดแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม